ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมนายสมณพิษครับผ่านลงท้ายหนึ่งสี่หกวันนี้ประเด็นทางสังคมที่ผมได้ก็คือ ผมนิสิตเห็นว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่รู้สึกไม่พึงพอใจในกิจกรรมกลุ่ม ก็เลยในเรื่องจากที่ไม่มีการเปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นครับ แน่นอนครับว่าสภาพปัญหาที่นิสิตมีอยู่นั้นก็คือนิสิต ไม่มีโอกาสในการแสดงความคิดเห็น ในงานกลุ่มครับ เราพบว่าสาเหตุที่ผมหาได้มีอยู่สามอย่างครับ อย่างแรกครับก็จะเป็นเรื่องของคุณครูครับ ไม่ได้จัดเกณฑ์ที่เปิดโอกาสให้นิสิตได้แสดงออกครับ เขาจะมองว่ามันไม่สำคัญ หรือมองว่าภาระงานที่เขาทำมันอาจจะมากเกินไป อย่างที่สองครับ คนส่วนใหญ่แม้กระทั่งนักเรียนหรือตัวผมเอง ก็อาจจะไม่ได้มองว่ามันไม่ได้มีความการแสดงความคิดเห็นเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญมาก ซึ่งมันเป็นธรรมชาตินะครับ ว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะมองอย่างนี้ แต่จริงๆเราควรที่จะตระหนักและให้ความสำคัญมัน อย่างที่สามครับ นิสิตอยากระบายความรู้สึกของตัวเองครับ นิสิตที่เขาไม่พอใจเนี่ยเขามองว่าเออเขาอยากระบาย เขาอยากเขาอยากจะระบายว่างานกลุ่มมันเป็นอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้ จริงๆเขาต้องการแค่ระบายความรู้สึกของเขา ครับ เราพบว่าผลกระทบก็คือ นิสิตเกิดความไม่พึงพอใจนั่นเองครับ คนที่เขาไม่พึงพอใจอยู่แล้วนะโอเค ต่อไปนะ วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เราก็จะมีสามเรื่องครับแรกก็เป็นประเภทของความขัดแย้ง ผมพบว่าผมมองว่ามันเป็นความขัดแย้งภายในกลุ่มครับ จะเป็นกลุ่มของนักเรียนกับคุณครูอ่าสองกลุ่มเขาขัดแย้งกัน ครูครูเขาบอกไม่ต้องมีเกณฑ์นะ นักเรียนบอกให้มีเกณฑ์ ต่อไปก็เป็นระดับของความขัดแย้งครับ ผมมองว่ามันเป็นระดับขององค์กรครับ เพราะระดับองค์กรเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ การทำงานครับ สถานศึกษาอะไรพวกนี้ มันเป็นความขัดแย้งระหว่างความไม่เห็นความความเห็นไม่ตรงกันระหว่างครูกับนักเรียนครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นชนิดของความขัดแย้ง ผมมองว่ามันเป็นความขัดแย้งด้านข้อมูลครับ ตรง keyword ที่มันมีคำว่าความแตกต่างในการรับรู้ภาษาอังกฤษเรียก perception เพราะว่า เด็กๆ เด็กที่เขาไม่พึงพอใจอ่ะเขาอยากรับรู้ เขาอยากเขาอยากให้คนอื่นเขารับรู้ เขาอยากมีการรับรู้อื่น แต่คุณครูอาจจะไม่ไม่ได้อยากรับรู้ มองว่าภาระงานมันมากเกินไป เป็นความเห็นที่ไม่ตรงกันครับ ต่อไปนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาครับ วิธีการแก้ไขปัญหาที่ผมมองว่าสำคัญและควรทำมากที่สุดคือ การแสดงว่าให้เห็นถึงการการแสดงความคิดเห็นเนี่ย feedback เนี่ยครับว่ามันมีความสำคัญและมันควรมีอยู่ นี่คือหัวใจของเรื่องนี้แล้ว อธิบายว่ามันเหมาะสมยังไง ผมมองว่ามันเป็นการเพิ่มประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับ คุณครูเขาก็จะได้รู้ว่า เอ้ย ตรงเองตัวไหน ตรงไหนที่เขาไปปรับการสอนเพื่อเป็นประโยชน์กับนักเรียน สองนักเรียนเขาก็จะได้ feedback เขาก็จะได้ระบายความรู้สึกของเขามาครับ สองผมมองว่ามันไม่อาจจะไม่ได้มีข้อพิพาทกันครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ทั้งต่างทั้งต่างฝ่ายทั้งได้ประโยชน์ ไม่มีข้อพิพาทไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ครับ ซึ่งมีแต่เรื่องดีๆ ขั้นตอนกระบวนการนะครับ อย่างแรกครับ ข้อแรกเลยบอกเพื่อน เก็บความรู้สึกไม่พึงพอใจไว้ อย่าไป อย่าไปทำการกระทำที่ไม่ดี แสดงความรู้สึกที่ไม่ดีออกมา บอกไปบอกเพื่อน และไปไปหาคุณครูเลยครับ คุณครูท่านนั้น หรือรายวิชารายนั้นๆ พอบอกไปบอกอาจารย์เลยว่าเฮ้ย ครูครับช่วยครั้งหน้าช่วยมี feedback ให้หน่อยนะ เอาไว้ไปปรับปรุงการสอนครั้งหน้าก็ได้ ซึ่งหัวข้อต่อมาที่ผมจะพูดก็คือข้อสองก็คือ เสนอให้คุณครูและอาจารย์ว่าควรมี feedback ในงานกลุ่ม เพราะว่าในงานกลุ่มอะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญทั้งคู่ได้ประโยชน์เหมือนที่ผมพูดได้แล้วว่าอาจารย์ก็ได้ประโยชน์ ผมก็ได้ประโยชน์ ซึ่งหนึ่งก็คือไปบอกไปบอกเพื่อนใช่ไหมครับ บอกเพื่อนว่าพอใจใจเย็นๆก่อนสองไปเสนออาจารย์สุดสามครับ เสนออาจารย์ไม่พอเราเสนอให้นักเรียนด้วยครับ ให้นักเรียนทุกคนได้รับรู้เลย รับรู้ว่า feedback เป็นสิ่งที่สำคัญ แสดงให้เห็นเลยว่านักเรียนครับ ทุกคน feedback สำคัญนะ เพื่อให้รู้ว่าเสียงส่วนใหญ่ครับ เขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไรจากคุณครู เขาต้องการอะไรเพื่อให้คุณครูเขาปรับปรุงการสอนให้มันดีขึ้นในภายภาคหน้า เช่นหลังกลางภาคครับ เราก็จะเส้นสอบหลังกลางภาคเรา feedback ครั้งหนึ่งปลายภาคเราก็ feedback ครั้งหนึ่ง หรือเราจะไปรณรงค์ไปบอกโรงเรียนอื่นต่อก็ได้ไม่ต้องไปบอกโรงเรียนเราก็ได้ครับ ทุกโรงเรียนเลยให้มี feedback ให้หมดเลย ก็ยิ่งดีครับ ผลลัพธ์ที่ผมว่าคาดคาดว่าจะได้นะครับ ก็คือคุณครูและนักเรียนครับ เขาจะได้ไม่มีข้อพิพาทกัน ทั้งสองต่างได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ต่างปรับปรุงในเรื่องของตัวเอง ต่างปรับปรุงในเรื่องของการสอน คนหนึ่งปรับคนหนึ่งได้แสดงความรู้สึก คนหนึ่งปรับปรุงในเรื่องของการสอน และทั้งสองคนจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขในสังคม และไม่มีข้อพิพาทเกิดขึ้น สังเกตไหมครับ ก็จะมีข้อดีๆเกิดขึ้น เราเราไม่ต้องไปทำอะไร เราแค่สร้างความเข้าใจที่ดีต่อกัน นั่นแหละครับ การอยู่ร่วมกันของสังคม ขอขอขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ